สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนีนะเพชรออกมาทำธุระข้างนอกนะคะมาธนาคารนิดหนึ่งฝากไว้กับคุณย่าค่ะ ก็ วันนี้อาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงนะ เป็นร้อนใน จะมาพูดเกี่ยวกับ WPN นิดนึงค่ะมีคนถามเกี่ยวกับ Eye Cream เข้ามานะคะว่าพี่ปุ๊พี่ไอคะ Eye Cream เนี่ยกี่วันเห็นผล แล้วก็หนูมีปัญหารอบดวงตาคือหมองคล้ำแล้วก็มีอาการบวมนิดนึงค่ะอย่างงู้นอย่างนี้นะก็ถามมาว่าจะใช้กี่วันถึงเห็นผล
อุ้ยเจอเพื่อน
อยากจะบอกว่านะคะว่า eye cream ไม่ใช่บอกก่อนสิว่าตรงนี้ผิวตรงนี้ของเราอ่ะผิวใต้ตาของเราเป็นผิวที่บอบบางมากนะคะบอบบางกว่าส่วนอื่นของใบหน้าเลยเพราะฉะนั้นตัว eye cream ของเราที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยส่วนผสมเนี่ยจะต้องอ่อนโยนแล้วก็ไม่ทำร้ายผิวบริเวณนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะบำรุงต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานอย่างน้อยก็ประมาณ3อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งถึงจะเห็นผลนะคะว่ามันดีขึ้นเพราะว่ากิจกรรมของเรากิจวัตรประจำวันของเราที่เราออกมาเนี่ยเราทาตอนเช้าออกมาข้างนอกเราก็มาหัวเราะกับเพื่อนแล้วเจอเพื่อนแล้วก็หัวเราะยิ้มยีตาอะไรอย่างนี้คือมันเกิดเอฟเฟกต์ได้ตลอดเวลาที่เราออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเวลาเรากลับบ้านเราก็บำรุงตอนกลางคืนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแล้วด้วยส่วนผสมที่อ่อนโยนเนี่ยมันจะเห็นผลค่อนข้างชัดนิดนึงเพราะว่าเราก็ทั้งวันเราก็อย่างเงี้ย
ไม่ไฟเลย
มันก็จะมีริ้วรอยอะไรอย่างนี้แบบหักล้างกันอยู่นะคะก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยแล้วก็เราก็ต้องดูแลตัวเราเองด้วยดูแลตัวเราเองด้วยว่าแบบเวลาเรา สมมติเราห่วงเรื่องตีนกาใช่ไหมเวลาเราหัวเราะเราก็ตาโตหน่อยแล้วก็แบบวัฒนธรรมอย่างเงี้ยอยากไปอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยด้วยนะคะแล้วก็คือบริหารดูแลตัวเองไปด้วยแล้วครีมเนี่ยก็เป็นตัวบำรุงเสริมไปนะคะเห็นผลค่ะเพราะว่าตัวปู้ก็ใช้ตอนนี้ใช้มา3อาทิตย์แล้ว ค่อนข้างผิวตรงเนี้ยจากแต่ก่อนค่อนข้างคล้ำนิดนึงทุกวันนี้บอกตรงๆนะทุกวันนี้นอนเช้านอนไม่เป็นเวลาเพราะว่าเลี้ยงน้องนะคะ ตื่นทุก2ชั่วโมงเลยนอนวันหนึ่งไม่ถึง5ชั่วโมงบางทีก็3ชั่วโมง4ชั่วโมงเองก็คือตัวก็ทาตัวไอตัว eye cream นี่แหละช่วยด้วย ก็ดีขึ้นมันก็ไม่ได้แย่ไปกว่าเดิมแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นอาการบวมอะไรพวกนี้มันก็แบบคือมันก็ลดน้อยลงนะคะแล้วก็สำหรับใครที่มาถามปู้นะคะว่า
อืม
เนี่ยครีมนู้นน่ะบอกมีครีมอะไรที่อะไร7วัน7วันเห็นผลหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้น้องลองใช้วิจารณญาณดูนะคะว่า ครีมแบรนด์ดังตามห้างอ่ะ บางคนใช้อ่ะเป็นเดือนยังไม่เห็นผลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่7วันเห็นผลหรือ7วันได้รู้เรื่องแล้วเนี่ย เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายนะสำหรับส่วนประกอบส่วนผสมอะไรพวกนี้คือด้วยความคิดของปู้นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเพราะว่าปู้ก่อนหน้าที่จะทำ
คิดเอาเอง
eye cream ก่อนที่จะหาตัว eye cream มาทำแล้วมาใช้เองเนี่ยก็ใช้ตามแบรนด์เคาน์เตอร์ต่างๆดังเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ต่างๆแบรนด์ดังเคาน์เตอร์นะก็ใช้มาหลายตัว
แบรนด์ดังตามเคาน์เตอร์
แบรนด์ต่างๆก็ใช้มาหลายตัว มันก็กว่าจะเห็นผลก็คือ2เดือน3เดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มันก็ต้องใช้ติดต่อกันแล้วก็ต้องใช้ต่อเนื่องด้วยนะ7วัน ถ้าแบบมี7วันโผล่มานี่คงน่ากลัวแล้วนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยกันนะสำหรับ eye cream แล้วก็ใครนะคะที่สนใจเกี่ยวกับเดี๋ยวมีคนถามแน่นอน ทุกครั้งที่ปู้พูดเกี่ยวกับ WPS นะคะ จะต้องมีน้องน้องหรือคนที่สนใจใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดนะคะ ก็จะมาเม้นถามแล้วก็จะมาติดต่อถามว่าพี่ขายครีมอะไรคะอะไรอย่างนี้ ก็อยากให้เข้าไปดูนะคะที่ www.whiteperfectskin.com นะคะ เข้าไปดูได้เลยจะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 9 ตัวนะคะ หลายหลากหลายเลยนะ แล้วก็ ถ้าจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อผ่านตัวแทนได้เพราะว่าตัวแทนจะสั่งของส่งของเร็วมาก ก็ตัวแทนก็จะมียืนยันตัวตนตัวจริงนะคะ เป็นตัวแทนของเราในเว็บไซต์นี่แหละ ก็ลองเช็คดูก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ผู้คนแอบอ้างเยอะใช่ไหมน่าเริ่มน่ากลัวนะ แล้วก็เรื่องที่ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งคือหลายคนถามเกี่ยวกับ WPS เอ้ไม่ใช่ White Perfect Skin Treatment นะคะ ที่เชียงใหม่ที่ปู้กับพินกำลังจะทำนะคะ ก็คือเป็นคำแนะนำจากคุณแม่ของพินเองค่ะ ว่าทำว่าตอนแรกเราจะทำเป็นนวดเท้านวดตัวกันก่อนนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยไหนๆก็ทำแล้วเราก็เลยลงตุ้มเดียวเลยให้แบบมีสปาผิวมีอะไรอย่างงี้ด้วยก็จะมีขัดผิวนะคะ ขัดหน้าคือบำรุงทุกอย่างสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ของ WPS เนี่ยวางขายด้วยแต่ก็จะไม่ได้เน้นตรงนั้น คือเราจะเน้นแค่แบบใช้ผลิตภัณฑ์ของเราในการดูแลผิวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรฝากไหม
ผลิตภัณฑ์เน้นโชว์เฉยๆแต่ถ้าขายจริงๆก็ต้อง
<laughs> ขายก็คือขายก็คือขายได้ค่ะ
แต่ซื้อจริงๆก็ต้องสั่งที่
ก็คือเราวางโชว์แล้วก็สั่งที่เราได้นะคะแต่ว่าก็ยังไงก็
เออ เน้นตัวแทนมากกว่า
ปูก็อยากให้ไปซื้อผ่านตัวแทนมากกว่านะ ตัวแทนของเราก็น่ารักนะคะ มีตัวแทนเชียงใหม่ แล้วก็มีตัวแทนเชียงใหม่หลายคนเลย แล้วก็
พวก กรุงเทพก็มี
แล้วก็ใครที่สนใจ <laughs> แล้วสำหรับใครที่สนใจนะ
อีสานใต้มีหมด
ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็ ประมาณเดือนกว่าๆไม่เกิน2 เดือนเนาะ
2-3 เดือน
ค่ะ จะเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าตอนนี้ขึ้นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
กำลัง interior
แล้วก็กำลังจะให้ interior เข้า มาตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเสร็จคืบหน้ายังไงแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีเนาะ ไปก่อนนะคะวันนี้ บ๊ายบาย